ตลาดนาแกพี่น้องตลาดสดนาแกมึงต่อ
ให้มันเป็นนางเอกแล้วแล้ว
ดุกดิกดุกดิกอุ้ย มื้ออื่นสิลงวัดแต่เช้าแม่เอาแบบนี้บ่
ดีได้แหละ
เอาแบบใด
อันเท่าใดล่ะ อันนี้นะ
อันนี้สองร้อยสองร้อยร้อยห้าสิบอันนี้สามร้อยห้าสิบจ้ะ
เออ
เต็มหมดตนานะครับ
ติ่ม <laughs> เพิ่นว่าติ่ม
อันนี้เดี๋ยวเสียเบิ่งก่อนให้แม่ย่องเบิ่งก่อนอู้ตัวนี้ก็หลาย
อืม
จ้า
อืม
ไปทุกอันเลย
ตัวนี้ก็หลาย
คันอันนี้เด้บ่คักบ่
อันนี้เห็นกระไรอันนี้นะ
ครับ
นี่ดุกดิกดุกดิก
พี่กระคักเลยลูกเอ้ย
เท่าใดก็อันนี้สามร้อยบ่
อืม
สามร้อยห้าสิบ
มีห้าสิบอีก
ส่ำกันบ่อันนี้นะ
จ้ะปริมาณเท่ากัน
นี่นอน
ตัวอัน
นี่ลูก
นี้มันใหญ่
น้องน่ารักและน้องก็น่ากิน
ก็ลุมทั้งหมดค่ะ
คักย้านแต่แม่มันล่ะเดี๋ยวนี้นี่
เวลาเฮานึ่งอันสุกแล้วจังแกะเด้อมันจะงาม บอก อืมมันจังโตงามนึ่ง
อืม
นึ่งซะก่อนติ
ตะก้อน
อืมให้มันเย็น
เออ
นึ่งใส่
บ่
ขี้นิ้ง
หดสลิดก็ได้
เฮายันครีมบ่ออก
ใส่หัวสลิด
เออตัวนึ่งสุกแล้วเฮ็ดอันนี้
เบิ่งพี่
ตัวได้หูปั๊บแล้วก็บีบร้อยออกแล้วก็ตัวลุมตี
อาหารการกิน เบิ่งจิหลอก็มี
เออ
ตั๊กแตนก็มี ไส้ขี้แล้วก็มี
ไอคีกับมีอันนั้นร้อยหนึ่งอันนี้
นี่ แมงแคงหาได้แล้ว
เออ อ่ะร้อยหนึ่ง สามชั่วโมงไม่ได้กำไรเลย
ป๊าดโถ
เออ
นี่ล่ะแนว
สาบานได้กำไรเลย
อันนั้นอีแม่เลาสิเฮ็ดลงวัดมื้ออื่นเช้าแล้วก็หาแนวกินแลงพร้อม
อ๋อ
คักขนาดสะออนบ่พี่น้องโอ้หมกหอมๆบัดนี้ ได้ต่อแล้วก็มาเบิ่งผัก โอ้ สะออนผักเขียวๆ งามๆสดๆ
สวยๆเลยจ้าแม่ค้าก็เป็น FC อยู่นะคะ
ผักสดๆ สวยๆ เหมือนแม่ค้าเลย
อุ้ยขอบคุณค่ะห้าบาท
นี่ล่ะพี่น้องหาแนว โอ้แม่ผักบุ้งนะ
สิบบาทจ้ะ
เบิ่งผักบุ้งคัก เอาผักหยัง เอาหยังอีก
ไก่บ้านอ่ะบอกคะไก่บ้านกับมี
ใส่ละแม่ได้หยังแน่
อืม
มาเบิ่ง
ได้อีหยัง
ได้ต่อ
โตกับ เอ๊ะแอแมงแคง
ห้างหนึง เออ แมงแคงก็ไปคั่วอีกตามสเต็ป
อืม
ได้
อุ้ย อันนี้นะเขาเอิ้นต่ออั่น
ฮะ ฮะ
ต่อหลุมได้นี่
ต่อหลุมแบบใด
ตัวใหญ่ๆมันสิตัวใหญ่ต่อหลุมมันสิใหญ่ถ้าต่อนอนเว้นตัวน้อยๆต่อหลุม
โอ้ อา เออ ไป เมื่อประกอบอาหารต่อเราบัดนี้ เอ้ย คัก